ภัสสรบุณยเกียรติ หรือที่เรารู้จักกันดีในชื่อเล่นสุดหวานว่าฮันนี่ คือหนึ่งในดวงดาวที่จรัสแสงในวงการบันเทิงไทยมาอย่างยาวนาน เธอไม่ได้มีเพียงแค่ความสวยที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ยังพกพาความสามารถที่หลากหลาย ทั้งการเป็นนางงาม นางแบบ นักร้อง และนักแสดงเจ้าบทบาท ที่ครองใจผู้ชมได้ทุกยุคทุกสมัย จุดเริ่มต้นและประวัติส่วนตัว ฮันนี่ภัสสรเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ปัจจุบันเธอเป็นที่รู้จักในฐานะศิลปินผู้มีความมั่นใจและเซ็กซี่อย่างมีระดับ ในด้านการศึกษานั้น เธอให้ความสำคัญกับการเรียนควบคู่ไปกับการทำงาน โดยสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี จากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร และต่อยอดความรู้ จนสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท จากคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความมุ่งมั่น และการเป็นแบบอย่างที่ดีในเรื่องการเรียน เส้นทางสู่วงการและผลงานแรก เส้นทางในวงการบันเทิงของเธอเริ่มต้นอย่างสวยหรูจากการประกวดนางงาม โดยฮันนี่ได้รับตำแหน่งนางสาวไทยอันดับสอง หรือรองนางสาวไทยประจำปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss International ที่ประเทศญี่ปุ่น ซึ่งเธอก็สามารถคว้ารางวัล ขวัญใจช่างภาพ หรือ Miss Photogenic มาครองได้สำเร็จ ผลงานที่สร้างชื่อเสียงให้เธอเป็นที่รู้จักไปทั่วบ้านทั่วเมืองในฐานะศิลปินเต็มตัว คือการก้าวเข้าสู่การเป็นนักร้องภายใต้สังกัดคีตาพลัส ด้วยอัลบั้มแรกที่ชื่อว่า ดวงตาข้างขวาของฉันเซ็กซี่ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ซึ่งมีเพลงฮิตตลอดกาลอย่าง เสือ ที่มาพร้อมกับภาพลักษณ์สาวเซ็กซี่ ขี้เล่น และทรงพลัง ทำให้เธอกลายเป็นไอคอนของความเซ็กซี่ในยุคนั้นทันที ชีวิตครอบครัวที่อบอุ่น ในด้านชีวิตส่วนตัว ฮันนี่ภัสสรได้สร้างครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นกับบีธีรพงษ์เหลียวรักวงศ์ช่างภาพและนักแสดงใจดี ทั้งคู่มีโซ่ทองคล้องใจคือ อินดี้ อินทัช เหลียวรักวงศ์ซึ่งเดินตามรอยเท้าคุณพ่อคุณแม่เข้าสู่วงการบันเทิง และกลายเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีฝีมือคนหนึ่งของวงการ จากวันแรกที่ก้าวเท้าเข้าสู่เวทีนางงาม จนถึงวันนี้ที่เธอยังคงมีผลงานการแสดงให้เราได้รับชมกันอย่างต่อเนื่อง ฮันนี่ภัสสรบุณยเกียรติ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความสวยอาจเป็นประตูบานแรกที่เปิดโอกาสให้ แต่ความสามารถและความตั้งใจต่างหากที่ทำให้เธอยังคงเป็นดาวค้างฟ้าในหัวใจของแฟนคลับเสมอมา